สวัสดีค่ะ รีวิวสินค้าค่ะกับรถ Toyota Marino นะคะ อัปเกรดเป็นปุ่มสตาร์ทพร้อมรีโมท Keyless Entry ค่ะ รีโมทมีให้ สอง ตัวนะคะ พร้อมโลโก้ Toyota สวยงามค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เป็นระบบล็อกอัตโนมัติค่ะ Keyless Entry นะคะเพียงถือรีโมทเข้าใกล้ตัวรถค่ะจะทำการคลายล็อกให้นะคะ สังเกตจากที่ไฟเลี้ยวกระพริบค่ะทำการคลายล็อกค่ะ ถือรีโมทออกห่างจากรถนะคะทำการล็อกให้นะคะ ไฟเลี้ยวกระพริบค่ะทำการล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โดยไม่ต้องกดจากตัวรีโมทนะคะ ภายในรถค่ะเดิมจะเป็นแบบกุญแจไขสตาร์ทนะคะ อัปเกรดติดตั้งใหม่เป็นปุ่มกดสตาร์ทค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานตามเดิมนะคะ กดที่ปุ่มได้ค่ะ จะเป็นตัวไฟ เอ จี ซี ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวไฟ on นะคะ ตัวแอร์ตัวเครื่องเล่นทำงานตามปกติค่ะ ปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นการปิดระบบนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ การใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เหยียบเบรกแล้วก็กดที่ปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวไฟค่ะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยนะคะ จากตัวปุ่มสตาร์ทค่ะ โดยไม่ต้องกด จากตัวรีโมทคลายล็อก หรือว่าใช้เป็นกุญแจไขสตาร์ทนะคะ ดับเครื่องยนต์ค่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มได้เลยค่ะ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นกุญแจเสียบไขสตาร์ทเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอัปเกรดเป็นปุ่มสตาร์ทพร้อมตัวรีโมทค่ะ สามารถ walk in สอบถามหน้าร้านหรือว่าสอบถามมาทางแชทเพจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ